ในฐานะ Be On Cloud เนาะเป็นไงบ้างครับแบบเราไปงานงานตอนนี้
ครับผม ดีใจครับ จริงๆเราส่วนตัวเราก็อยากเล่นหนังอยู่แล้ว เราก็เคยเล่นตอนเด็กๆเลยครับ
เออ
หนังพี่พศอะไรเงี้ย ใช่ ก็หอแต๋วแตกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แล้วก็เราก็มาทางละครมาตลอดซีรีส์มาตลอด แล้วก็ เออวันนี้ก็ดีใจมากที่แบบ เราได้มีงานภาพยนตร์ขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เป็นแบบภาพจำเราตั้งแต่เด็กบุปผาราตรีอะไรเงี้ยครับ คือพูดไปใครก็รู้จักแล้วอะก็แล้วเป็นพี่พิงด้วยจริงๆพี่พิงก็เป็นคนที่ผมแบบนับถือมาตลอด ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะรู้จักผมด้วยซ้ำแต่ว่าผมก็จะชอบงานเขามาตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดีใจมากที่พี่พิงกำกับ ก็ทุกอย่างก็ก็ก็น่าจะเป็นงานที่เราภูมิใจมากๆ แล้วก็เป็นงานที่ทุกคนอยากทำให้มันดีครับ
พอมันเป็นหนังผีแบบเนี้ยเราทำการบ้านหนักขนาดไหนจริง
คือเราก็ทำการบ้านเหมือนเดิมเลยครับ ในเรื่องการแสดงแค่นั้นเองว่า character เราเป็นยังไงแล้วเราก็ก็ปล่อยให้มัน flow ไปกับหนัง แต่ว่าเรื่องนี้จะพิเศษหน่อยว่าเราได้มีส่วนในการแบบคุยเรื่องบทด้วย ไม่ใช่แค่ผมก็เป็นวีด้วยเป็นพี่พิงแล้วก็เป็นพี่ปอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่า เราได้บทเล่มที่เอ่อคนทุกคนพอใจกับมัน เพราะฉะนั้นเราเราก็จะมีความสุขตลอดการถ่ายทำว่าเราแบบเราก็จะไม่ติดขัดอะไรว่าแบบทำไมบทเป็นอย่างนี้ทำไมบทเป็นอย่างนั้นทำไมกำกับแบบนี้คือเราเราคุยกันเยอะมากจริงๆครับ
หลาย หลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ว่า ที่ขา ที่เจ็บขาอาจจะเป็นเพราะว่าอาถงอาถรรพ์
เจ็บหลัง
มันมีใช่ไหมครับ
มีอาถรรพ์
หรอหมายถึงว่าก่อนก่อนหน้าที่จะเป็นผมเนี่ย
ไม่ ไม่
บุปผาก่อนหน้านี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อแต่ว่า
อย่างหนังผีพี่เจษเชื่อเรื่องอาถรรพ์อะไรอย่างงี้ไหม
คือส่วนตัวผมผมก็ผมก็ก็เชื่อนะฮะ
อืม
คือเราก็จะปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าสิ่งที่เราไม่เห็นน่ะเขาไม่ได้มีอยู่จริงอ่ะแต่ว่าก็เออส่วนตัวผมผมก็ไม่ได้ลบหลู่อะไร แล้วก็คือเราก็คิดดีตลอดแต่ว่า
อืม
โอเคมันก็อาจจะบวกกันหลายๆอย่าง แต่ว่าก็ดีที่มันไม่ได้หนักมาก ใช่ครับ มันก็เนี่ยทุกวันนี้มันดีขึ้นมากแล้วมันเดินเหินได้ปกติแค่แบบรอมันร้อยเปอร์เซ็นต์เฉย
อืมอย่างอย่างสุขภาพที่แบบป่วยในการสุขภาพที่ป่วยมันจะมีปัญหาในการถ่ายทำหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ใครท ถ้าตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่นะครับ คือกว่าจะถ่ายทำก็ผมของผมน่าจะเป็นต้นเดือนหน้าเลยครับ
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าอาการมันดีขึ้นเร็วเหมือนกันจากวันนี้จากจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่หนุ่ม
อืม อาทิตย์หนึ่ง ใช่
ก็ก็เป็นอาทิตย์หนึ่งที่แบบ ดีขึ้นแบบมาก ๆเลยอะครับเพราะว่าวันแรกก็แทบจะเดินไม่ได้เลยครับ
อืม อืม
แต่ว่าวันนี้ก็ก็เดินได้ปกติอะไรได้ปกติมันจะมีแค่ตึงๆตอนนั่งตอนลุกเฉยๆแต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ
อา สุดท้าย
แต่แต่
สุดท้ายตอนนั้นต้องไปทำกายภาพไหมเกด จริง ๆแล้วหลังจาก
จริงๆทำมาตลอดเลยครับตั้งแต่วันแรกที่เป็นแล้วก็ไปสัมภาษณ์ที่ทรู
อะฮะ
คือวันนั้นก็ทำแล้ว แล้วก็ทุกวันหลังจากนั้นก็ทำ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 ทุกวัน
อะฮะ ควบคู่กับการใช้ยาเหรอ
ยาด้วยครับ
อืม
เสร็จแล้วเราเชื่อว่า
ยาด้วย
มันเป็นอย่างนั้นไหม เหมือนว่าอาจจะมีอาถรรพ์ อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่ได้ ไม่เชื่อหรือเชื่อละแต่ว่าผมก็ไม่ลบหลู่ดีกว่า
อืม
คือก็ โอเคก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นเพราะอาถรรพ์จริงๆ เราก็ดีใจที่เขา โอเคไม่ไม่ให้หนักมาก
ทักทายเหรอ
เออมาเบา
แล้วแล้วไปดู
ๆ
โลเคชัน จริงมาแล้ว แล้ว
ครับ
ยังไงบ้างความรู้สึกเรา กลัวไหมหรือว่าแบบ
ผมรู้สึกว่ามัน ขลังนะ คือผมส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่าเออแบบไม่กล้าเข้าไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับผมคือผมรู้สึกว่า มัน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 ให้ความรู้สึกว่า มันขลังอ่ะ มันมีหนังหลายเรื่องที่มาถ่ายที่นี่แล้วประสบความสำเร็จอ่ะ แล้วก็เราก็เชื่อนะว่าจริง ๆ แล้ว คงมีอะไรอยู่จริง ๆ แหละ แต่ว่าเราก็แค่โอเคเราไปไปดีเรา เราทำทุกอย่างตามขั้นตอนไม่ลบหลู่ผมว่าทุกคนที่กองก็น่าจะโอเค
แต่จริงๆในความขลังนะที่เราที่เราเห็นเนี่ยมันมีความหลอนไหม มันแบบ
มันก็มีบ้างครับแต่ว่าส่วนตัวผมมันไม่ได้เห็นกับตา
ขนลุกเลย
แต่เมื่อเช้าก็อย่างที่ผมบอกเวทีคือพี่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 หมอหมอผีพี่พราหมณ์อะครับเขาก็บอกว่าเอออย่าไปอย่าไปตรงนั้นเขาเห็นคนยืนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ก็ผมก็ไม่ได้เห็นอะไรแต่ว่า โอเค ถ้ามีคนเห็นแล้วบอกก็ไม่ทำ
แล้วเขามีแนะนำไหมคะว่า ระหว่างทะ ถ้าระหว่างถ่ายจะต้องยังไง อะไรเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าห้ามเรียกว่า "ทุกคนกลับบ้าน" อะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นไม่รู้เลยครับ
พี่เขามีแนะนำไว้ไหม?
ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนอันไหนจริงอันไหนตลกเมื่อกี้
อืมแต่ส่วนตัวมีเตรียมตัวอะไรไปแบบนี้ไหมล่ะพวกของขลังไหว้พระมีพกน้ำมนต์ไปพรมตามที่เราต้องไปอยู่
แต่ คงไม่ขนาดนั้นครับ ผมว่าจริงๆแล้วที่กองคง save เรามากๆแล้วแหละ เพราะว่าที่กองเขาก็ อย่างเห็นงานเมื่อเช้าเนี้ยก็คือผมไม่เคยเห็นงานนี้ในไทยมาก่อนด้วยซ้ำอ่ะการงานเลี้ยงผีอย่างเงี้ยที่ที่เกี่ยวกับวงการภาพยนตร์หรือวงการบันเทิงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบวงสรวง ซึ่งบวงสรวงเราก็จะมีอีกทีหนึ่งเหมือนกันในวันเปิดกล้องก็ อืมผมว่าเราก็ไม่ลบหลู่เลยอะเราแทบจะให้เกียรติเขาเราอยากให้เขาช่วยงานเราด้วยซ้ำอะครับ
ตรงนั้นมันน่ากลัวไหมคะ เพราะในภาพก็ดูขลังมากอยู่เหมือนกัน
คือผมว่าอย่างที่พี่ปอนบอกมันก็แปลกนะที่ไม่มีคนอยู่เลย หมายถึงตั้งแต่ปากซอยเข้าไปอะไม่มีใครเลยครับ แล้วก็เอ่อความรู้สึกที่เข้าไปมันก็ มันเหมือนเป็นสตูดิโอจริงๆพี่เพราะว่ามันไม่มีคนจริงๆแล้วเหมือนมันมันมีไว้ให้หนังของเราจริงๆอะครับ
แต่เราก็ฟังเรื่องราวที่พี่เขาเล่ามาแล้วใช่ไหมว่า ตอนนี้มันเป็นยังไง
ก็ฟังครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ก็ ส่วนตัวตอนนี้ยังโอเคอยู่
อา โอเค
ต้องดูวิโอเลตดีกว่า <laughs> ดู
<laughs>
วิโอเลตดูกลัว
<chuckles> ดูกลัวอุบัติเหตุ
แต่เราเคยผ่านพิศวาสมาแล้วไง
ใช่
เราก็คงแบบ
อ่าใช่
เออ
มีประสบการณ์อยู่
แต่สำหรับพิศวาสอะคือผมไม่ได้มองว่าเป็นหนังผีขนาดนั้น
ผีเออ ใช่ๆ
เพราะว่าจริงๆส่วนตัวผมอะ ตัวละครผมในเรื่องนั้นอะผมก็ไม่ได้กลัวผีด้วย
ไม่ หมายถึงความเป็นอาถรรพ์ไง
เออ
แล้วก็เป็นเรื่องของอาถรรพ์เป็นเรื่องของแบบ
ใช่
ประวัติศาสตร์มากกว่าสำหรับผมนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคในนั้นอะสำหรับเรื่องนั้นอะผมไม่ได้เล่นหนังผี
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้คือชัดๆเลยว่าโอเคเป็นผีจริงๆผมก็เลยบอกว่าเรื่องนี้คือเรื่องแรกจริงๆแล้วก็
ผี
เราก็ใหม่สำหรับเราเหมือนกันก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกัน
เฮ้ย อัปเดตนิดหนึ่งสุดท้าย
ครับ
อาการป่วยของเจษเนี่ย
เมื่อวานพอพอ
มันจะหายสนิทเมื่อไหร่ยังไง หรือต้องไปหา ไม่ต้องทำกายภาพแล้ว ไม่ต้องไปหา
จริงๆต้องทำกายภาพจนกว่าจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
ใช่เอ่อพรุ่งนี้พบคุณหมอเขาให้ทำกายภาพห้าครั้งแล้วพบคุณหมอ
อา อืม
แล้วก็คุณหมอน่าจะตรวจว่าแบบมันดีขึ้นแค่ไหนมันต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอไหมถ้ามันไม่ต้องทำก็ทำยังไงให้มันดีขึ้นต้องกินยาต่อไหมหรือกายภาพต่ออะไรเงี้ยแต่ว่ามันดีขึ้นทุกวันครับอย่างเมื่อวานมาวันนี้มันก็ดีขึ้น
อืม อืม
อย่างเราก็เราก็รู้สึกสบายใจ
อืม
แล้วแหละผมคิดว่าน่าจะอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ผมให้เต็มเต็มเดือนหนึ่งอ่ะน่าจะกลับไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ตีกอล์ฟได้
อืม หมอ หมอเขาบอกระยะเวลาไหมครับว่า เออ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนิทจริง ๆ จะต้องไม่มีอาการแบบไหน หรือว่าอะไรยังไง?
ต้องไม่เจ็บไม่ว่าท่าไหนก็ตาม
อืม
คือหมอเขาบอกไม่ได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเท่าไหร่เพราะว่าอาการบาดเจ็บแล้วแต่คน
อืม
มันมันอยู่ที่ว่าหมอนรองปลิ้นแล้วปลิ้นไปทับเส้นอะไร
อืม
ถ้าทับเส้นที่มันอันตรายมันก็อาจจะนานหน่อยอะไรเงี้ยแต่ของผมก็ก็คงโชคดีที่ไม่ได้อันตรายมาก
สิ่งที่ต้องระวังนับจากนี้ คือหาย
ข้อห้ามข้อห้าม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะต้องแบบว่าเฮ้ยไม่
ข้อห้ามต่าง
ไม่ได้แล้ว
หลังจากเนี้ยหลังจากหายอ่ะคือสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องสร้างกล้ามเนื้อส่วน
เจตจะ
core body ให้เยอะขึ้นเพราะว่ามันเป็นส่วนรองรับกระดูก
อืม
ที่มันจะใช้กล้ามเนื้อรับแทนแล้วก็เอ่ออย่างถ้าก้มยกของต้องย่อลงไปยกของแล้วก็ไม่ควรก้มเร็วลุกเร็วแล้วก็เยอะเหมือนกันนะ
เฮ้ย ข้อห้าม
แล้วก็ เอ่อออกกำลังกายต้องต้องมี warm up warm down ที่ดีครับใช่เพราะว่าจริงก็เด็กๆเราไม่เราเราออกกำลังกายทุกวันไงครับแต่ว่าพอโตขึ้นมาเราไม่ได้เล่นทุกวันแล้วเวลาพักผ่อนเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมันก็ทำให้บางทีมันมันตึงเกินไปแล้วมันใช้เยอะเกินไปแล้วเราไม่รู้ตัวมันก็เจ็บได้ครับ
อืม
ๆแต่ถ้าโปรเจกต์ไหนต้องเอาน้ำหนักลงมากกว่านี้มันก็ทำไม่ได้แล้วว่าจะใช่ไหมเพราะกล้ามเนื้อมันจะหายไปเลย
พี่เจมี
เออผมว่าตอนนี้มันมันมันบาดเจ็บที่มันไม่ใช่กล้ามเนื้อแต่ว่าหลังจากนี้ผมก็คงกลับไปเล่นฟิตเนสเพราะว่าหลังจากที่ปิดกล้อง Four Minutes อ่ะผมก็พักเล่นฟิตเนสไปเลยเพราะผมไปตีกอล์ฟ <laughs> แล้วก็กลัวว่าจะเล่นฟิตเนสแล้วจะตีกอล์ฟไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโอเคมันมันมันกลับมาเป็น track ที่เราต้องตั้งใจทำงานแล้วแหละก็ก็ต้องกลับไปฟิตหุ่นแล้วกลับไปทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเหมือนเดิมเพราะว่า
อ่าแล้วกอล์ฟก็เหวี่ยงทั้งเอวเลยนะ
ใช่แล้วผมตีเยอะด้วยครับผมตีอย่างบ้าคลั่ง
หรือเป็นเพราะเหตุนั้นด้วยเลยทำให้มันมันอักเสบมันเจ็บขึ้นมามันปลิ้นออกมา
ผมว่าเป็นสาเหตุหลักๆนะครับคือบางทีการที่มันใช้กล้ามเนื้อหลังอ่ะมันไม่ใช่ส่วนที่มันจะเมื่อยไงมันไม่เหมือนแขนขาไงที่ที่แบบเมื่อยแล้วเรารู้ว่าเมื่อยอ่ะคือบางทีหลังมันล้ามากๆแล้วเราก็ไม่รู้ตัวแล้วพอถึงจุดที่มันแบบไม่ไหวจริงๆมันก็มันก็เลยบาดเจ็บ
ไม่ใช่
ในด้านของคนดูแลตอนนี้มีคนดูแล
มีคนดูแลไหม
นี่คุณหมอ
เพราะ
กายภาพ
เห็นว่ามีพยาบาลเห็นคุณนนท์เขาบอกเขาเป็นพยาบาล
อ๋อคุณนนท์เหรอครับ อ๋อเอ้ยเมื่อเช้ายังทักมาถามเลยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จริงๆเขาเป็นห่วงแหละเขาก็เป็นเพื่อนผมมาตั้งเป็นสิบปีแล้วครับเขาก็แล้ววันนั้นพี่ๆก็ถามเขาด้วยวันนั้นเขาตอบไปเขาก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยกูตอบแบบนี้ไปนะอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาก็เป็นห่วงเขาก็น่ารักแหละใช่
สรุปไม่ใช่แฟนใช่ไหมเพราะเขาบอกเขาเป็นแฟน
เป็นแฟนให้ปีละนาทีหนึ่ง ใช่ เขาขอปีละนาที
ทีละนาที
ใช่บางวันแบบเจอเจอบางวันอารมณ์แปลกๆก็ขอสองนาทีก็แล้วแต่ได้
แต่นาทีของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ
นาทีผมคือนาทีจริงๆผมนั่งจับเวลารออยู่
ไม่เปิดโอกาสให้เขาหน่อยเถอะเอ้ย
ครับผม
โอเคจ้าพี่เจขอบคุณ
โอเคขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครับครับครับ อ่า
เอ็นดู
อ่ะพี่เจดต้องหนะหนึ่งสองสามเจ็ดต้องหนูนะคะ